สวัสดีค่ะ เมื่อหมามีพูดว่าจะไป
แบบนี้นะฮะ นี่ฮะ
ทำธุระแต่ว่าหมามีไปเที่ยว เตรียมกินกาแฟให้เสร็จแล้วไปขึ้นเครื่องบินกันต่อดีกว่านะ รีบเลยค่ะ อย่ามัวแต่ช้าเครื่องจะออกแล้วนะ ถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้ว ขึ้นเครื่องไปเชียงใหม่กันเลยดีกว่า ว้าว อากาศสดชื่นไม่มีฝุ่นเลย ง่วงมากเลยไปกินกาแฟกันก่อนดีกว่าไม่นั้นหลับกลางทางแน่ รถมาแล้วครั้งนี้ลุงแนนขับรถได้เฟี้ยวงอมากเลยค่ะลุงแนน ก่อนพับเดินได้ท้องไปกินอาหารให้อร่อยแล้วไปสู้กันต่อเร็ว ร้านนี้ชื่อว่าร้านปฐมเป็นร้านข้าวต้มเมนูเยอะมากๆเลยค่ะร้านนี้ป้าปีชอบมากสั่งทุกอย่างสองหมดเลย ดูหน้าทุกคนสิกินจริงจังกันมาก
ว้าวว้าวว้าวว้า
ว้าวหมดเกลี้ยง
วกินหมดเกลี้ยงเลย
เอาละค่ะถึงวัดแรกแล้ว วัดนี้ชื่อว่าวัดอุปคุต ใครอยากจะรวยใครอยากจะปังมาที่นี่ได้เลยค่ะ
ปราบมารบันดาลโชค
อันนี้เป็นการมาจุดเทียนขอพร เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดของตนเองเอาไว้บนเทียนด้วย ทุกคนกำลังเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดของตนเองที่เทียนอยู่ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปจุดเทียนแล้วก็สวดมนต์ค่ะ โอเคล่ะหนูจะรำสวด ทำกับหนูนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ เสร็จแล้วไปเดินดูรอบๆวัดกันว่ามีอะไรบ้าง ว้าวระฆังดังเพราะคนตี เสร็จแล้วก็ไปดูว่าเขาจะไปที่ไหนกันต่อ เอ๊ะ
เข้าเลยจ้า
อ๋อ ไปกินกันอีกแล้ว ร้านขนมบ้านเปี่ยมสุข นี่มาทำธุระกันจริงๆใช่ไหมหรือมาเที่ยว วู้ฮู้น่ากินจัง ร้านนี้นะก็เคยมาอร่อยมาก คนเยอะด้วย หม่าม้าสั่งทุกอย่างอย่างละหนึ่งค่ะ นี่คือพายมะพร้าวเป็น
เมนูขึ้นชื่อ
เมนูขึ้นชื่อของร้าน ใครมาเชียงใหม่อย่าลืมแวะร้านนี้นะคะ หม่ามี การันตีความอร่อยค่ะ
งอม
<laughs>
มันก็แปลกดีแต่ว่าหมายถึงว่า
ที่นี่วิวสวยมากๆเลย ที่นี่สวยมากเหมือนได้ไปญี่ปุ่นเลยค่ะ เสื้อ
สวยดีเหมือน
ใส่กันดีกว่า อ๋อลืมบอกไปที่นี่วัดผาลาดนะ อยู่กลางหุบเขาอากาศดีมากเลยร่มรื่นรู้สึกดีจังเลย มากราบไหว้พระกันต่อ เสร็จแล้วก็มาชมวิวอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ เสร็จแล้วก็มากราบไหว้พระตรงนี้ด้วย สวยมากเลยวัดนี้ มาดูสิว่านี่ดูเก่าแค่ไหน แล้วดูธรรมชาติพวกนี้กับน้ำตกนี่สิ แล้วก็ไปเดินชมตรงนี้กันหน่อย เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปในรถ กินกันอีกแล้ว กับร้านข้าวซอยแม่สาย ร้านนี้ได้มิชลินด้วย ว้าว มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะ มาดูซิว่าเขามีอะไรให้กินบ้าง
ห้องแบบห้องสุดๆอะ
หนังปอง
นี่คือขนมจีนน้ำเมียง
ข้าวซอยเนื้อน่ากินมาก
หู อันนี้น่ากินมากมีอะไรกรอบๆราดด้วย อันนี้น่าอร่อยมากพี่บอสจะชิมแล้วนะ อร่อยมากเลยค่อยพูดชื่อเมนูเพิ่งถึงที่พักเองรีบไปพักผ่อนกันเร็ว ที่โรงแรมอะไรนะมะ
แอลนิมมาน
L L อะไรคะ
แอลลิมาน ไปกันต่อยังมีพลังไหมเนี่ยได้พักผ่อนไหม
เอาแล้วจ้าที่เนี่ย
ก็น่าจะได้พอมาคาเฟ่แล้วสดชื่นด้วยที่นี่ ชื่อว่าเฟอร์อยู่ที่แม่ริมนะ ป้ากบกระเป๋าแซ่บมาก
อิ่มมาก
ทุกคนดูดีใจกับกาแฟมากเลยนะ
สวยนะ
โอ้ต้นไม้ร่มรื่นจังเลย ถึงเวลามาลองชิมแล้ว โอ้อร่อยมากเลย มาดู วิวที่ร่มรื่นกับต้นไม้กัน มามีมาเดินทำอะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะมาชมนะกัน ต้นไม้ร่มรื่นสุดๆ อยากให้มากันนะที่ร้านเฟอร์
ผักมันจะกรอบอ่ะเนี่ยไม่ชอบผักกรอบ
นี่เอาเหมือนกันนะ
ต่อไปไปขึ้นเครื่องเล่นกันดีกว่าวิวพุ่งไปเลยพุ่งไปเลย
นี่ใครอ่ะ
นี่มันคุณแม่คุณพ่อหนูไม่ใช่หรอไปเร็วสู้ๆ
<laughs> ถึงแล้วใคร
พี่บอสกลับมาแล
กับใค้ร
ว
กับใครอ่ะ
กับป้าก้อย
ป้าก้อย
ป้าก้อย ถึงเวลาดูแล้ว ดูรูปสิ
<laughs>
ไปกินข้าวเย็นเพื่อเตรียมพร้อมพรุ่งนี้กัน
ขณะนี้เป็นเวลา 6:30 บุคคลที่มาจองโต๊ะ
นี่คือร้านเฮือนม่วนใจ
ถูกต้อง
ร้านนี้หนูเคยไปกินอร่อยสุดๆหนูแนะนำนะ ได้มิชลินด้วยนะ นี่คืออาหารไทย นี่คืออาหารของประเทศไทย
บอสว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะอิ่มน้ำ
และคนไทยนิยมกินกัน
ที่ภาคเหนือนะ
ความอร่อย ที่ภาคเหนือนะ ภาคกบกำลังชวนไปปาร์ตี้วู้ กันเหล้ากินเหล้ากันไม่ดีนะคะเดี๋ยวเมากัน เดี๋ยวก็มึนกันหมดแหละ อยู่บนรถอ่ะ ถึงเวลาชนแก้วถึงเวลากินกึกกึก
วู้วู้
สนุกจังเลย เมื่อไหร่จะได้เต้นเนาะตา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  วิววิว
อืม
เป็นยัง
ถึงเวลากินน้ำก็ต่อ เสร็จแล้วไปกินน้ำเรนโบว์กันสีดูสวยแฮะพอตั้งตรงนั้นแก้วอีกทีแล้วก็กุ๊ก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 
ว้าว เออเกือบเกือบเกือบ
อ๋อ
ถึงเวลาวางแก้ว
เออ เอาอีกไม่วาง
ชนแก้ ว
<laughs>
จะเมาไหมเนี่ย
อุ๊ยเหมือนจะเมา
ทุกคนกินกัน
อืมโอ้ยใครใคร
สวยจังเลยค่ะบอกว่า
สวยจังเลยค่ะทำไมรู้สึกเหมือนว่าอยากไปถึงเวลาเต้นวู
อื้ มว้ามาอีกแล้ว
กินอีกทีกินอีกทีเร็วๆสีฟ้าสีเขียววู้ เร็วๆสิ
เลยพี่กบ
ถึงเวลากลับบ้านสักไม่กลับ อ้าวไม่กลับบ้านไปไหนอีกอย่ากลับบ้านเร็วๆนะเดี๋ยวตื่นสายไม่มีแรง
มาม่าแล้วไปต่อนะ
ไปไหนกันหรอไปกินอีกแล้วกินตอนดึกมันไม่ดีนะ ว้าวนี่มันมาม่าฟ้าธานีนี่
ไม่เอาไข่ไม่สุกดีกว่า
น่ากินจังเป็นร้านโปรดป้ากบ
ไข่สุกไข่กบ
มีตำนานที่นี่มาลองชิมกันว่าทำไมป้ากบถึงชอบขนาดนั้น ป๊าป๊ากินอร่อยมากๆเลยดูจริงจังมากกว่าใครอีกนะ แอบกระซิบค่ะป้ากบเคยมา
เอาตอนเช้าแล้วก็ ลุงแนนเอารถมารับแล้ว
เดทที่นี่นะคะ
แต่ลูกทัวร์ทุกคน
บอกแล้วไงว่าอย่านอนดึกพักผ่อนกันให้ดีคงจะมีแรงกว่านี้ กินเบรคฟาสต์กันให้อิ่มนะ แล้วกินกาแฟให้เยอะๆ เผื่อจะได้ช่วยให้ทำให้ไม่นอนกลางทางแล้วทุกคนก็หลับไปเลย นี่ร้าน The Ladder ค่ะ ที่บอสไปซื้อกาแฟอีกแล้วไม่ได้ให้กินเยอะขนาดนั้นนะ
ส่งยักษ์ไปซื้อกาแฟ แต่เสียงไม่เข้าใช่ปะ
ร้านนี้อยู่หน้าโรงแรมเลย ไปกินกัน เดินเข้าไปร้านสวยมาก ขายพวก แก้วอะไร
ได้ ก็ได้นะ ได้เลย
วัดต่อไปวัดพระสิงห์บอกว่ามาทำธุระเพราะว่าจะมาวัดหรือเปล่าเนี่ย
จ้า
ถึงเวลาไปซื้ออุปกรณ์เทียนพวกไม้จุด ว้าวนี่โบสถ์สวยมากๆเลย ไฟก็สวยสวย มากราบไหว้พระกันต่อ เสร็จแล้วก็มาดูวัดข้างนอก ชมวัด อู้ดูสิว่าสีทองเงินนี่มันสวยขนาดไหน มาดูของเก่าๆกัน ดูสิว่านี่สวยมาก ถึงเวลาไปจุดเทียนแล้ว เสร็จแล้วก็ไหว้ด้วยนะ ป้าเอ๋ พื้นร้อน วิ่งเร็วๆ ทำไมต้องไหว้มือด้วย พระไม่ได้อยู่ข้างหน้านะ วิ่งให้เร็วขึ้น วิ่งให้เร็วขึ้น ป้าเอ๋เร็วๆ เสร็จแล้วเราก็มาดูชมในนี้กัน หนูชอบร้านนี้มากเลยอ่ะ พามาหนูไปบ้างสิ
ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้าน
เฮ้ยทำไมมันไม่
เน่ง
เน่ง
หมู
หมู
อบ
อก
โอ่ง
อง
อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวต้องสั่งเสื้อเขียว
ต่อไปก็ต่อที่ขนมไทยขนมไทย
ขนมเบื้อง
ขนมเบื้องกัน กรอบดูน่าอร่อยจัง
ดูสิกรอบมาก กรอบสุด
ไม่มาชอบกินเค็มมาต้องกิน
ๆ เออ
ไม่ใช่ไม่กินไส้
นี่ไงธุรกิจของทุกคน ที่นี่คือวัดป่าแดด รู้ไหมคะจองยากมากๆและต้องจองล่วงหน้าด้วยนะ
ศูนย์เหรียญ
เอาล่ะถือของขึ้นไปทำวิธีกัน องค์พระพิฆเนศสวยมาก มีถวายพี่สาวนางรำสวยๆด้วย มาม่าดูอากาศสดชื่นมากๆ ฮิฮิ
ด้วยนาฏยศิลป์
ขายเด็กมชแน่เลย
คาเฟ่อันที่สองมาแล้ว ชื่อร้านชื่อว่า The Baristo ที่จริงน้องจำไม่ได้หรอกไปถี่ที่แล้ว
เพื่อนแต่ละคนไม่ไหวค่ะ
แต่ว่ามาสนที่เรื่องนี้ก่อนดีกว่าว่าจะกินอะไรบ้าง โห ร้านสวยมากเลย
พี่ก้อยกินหวาน พี่โซดาของใคร
ผมแล้วมันแบบ
สีมันไม่ได้อ่ะ
แล้วถ้าอาหารเหนือมีร้านไหนอีก
เราตกใจมากเลยเพราะว่ากล้องมันอยู่ข้างล่าง
เอ้ามีถ่ายรูปย้อนวัยด้วย
เออน่ารัก
สามารถติดได้ไหมเนาะที่ถ่ายรูปตรงเนี้ย
นี่จากโต๊ะนี้เราถ่ายนี้ 2 1 เฮวิดีโอ
ไปต่อที่ร้อยทวนบ้าน มากราบไหว้พระพิฆเนศกันต่อเลยดีกว่า ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆขลังสุดๆค่ะ ในนี้มีพระพิพิธภัณฑ์ด้วย
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ด้วย
สวัสดีค่ะ
มากินกันอีกแล้วสายกินเหรอเนี่ย
ค่ะนักท่องเที่ยวจีนค่ะ พาเขามาค่ะสัมผัสวัฒนธรรม
ที่นี่ร้านจริน
ค่ะ อันนี้ร้านน่ารักมากเลย
Homemade Pie 1992
พายมะพร้าวเขาดังมากๆไปกัน
น่ารักมากเลย
แล้วเดี๋ยวรูปเราก็จะมาอยู่
เลย
ได้ได้เลยได้เลย
ในกรอบตรงนี้ครับแต่เป็นกรอบหลุยเท่านั้น
ได้ค่ะ
เอาแล้วคนละ
เอาตัวแนะนำ
โหน่ากินจังใส่อะไรสั่งอะไรมาบ้างเนี่ย ดูน่ากินจัง มีเค้กส้มด้วยเหรอ
อันไหนนะที่เขาดังอันนี้เนาะ
ชีสเค้กส้ม
ไม่อันนี้
อันนี้
พาย
อันนี้
ดังมากเลย
มะพร้าว
อันนี้พายมะพร้าวที่หนูบอก
แต่ไม่เหมือนที่ร้านนั้น
อันนี้ทาร์ตมะนาว
ไปวันนี้
ทานมะนาวก็อร่อย
ว่า มันดังถึงเวลานั่งรถแล้ว บึ้นบึ้นบึ้น ถึงแล้วสุกี้ช้างเผือก อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่รู้หรอกไม่ต้องสนมั้ง ไปกินกันก่อน
ใครอยู่ในรถ
ใครอยู่ในรถน่ะ
ป้าเอ๋
ป้าเอ๋นี่ทำไมไม่ลงมากินด้วยล่ะไม่หิวหรอ กินไปเยอะแล้วหรอ
ตรงนี้ตู้แบบนี้ น้ำปลา ลูกชิ้นหมูปิ้ง
คิวนานมากมาซื้อลูกชิ้นหมูปิ้งช้างเผือก
ออกมาเป็นเล็กๆ
เออ อร่อยนะ
หวานอร่อย
ได้นะ
เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศที่นั่งสองคนนี้ ก็คือรอสุกี้ช้างเผือกอยู่ตรงนี้นะ
ดูท่าแล้วทุกคนน่าจะอร่อย
ค่ะอมชมพู
น่าท่าทางนะ
ว้าวน่ากินมากเลย
น่ากินแล้วสุกี้ช้างเผือก น่าดูน่ากินจังแต่ว่าทำไมผักเยอะจังเลย
นี่หมูของพี่ก้อย
เหมือนกัน
ขอเชิญหมายเลข A
น้ำซุปอร่อย ดู อันนี้
ดีไหม
ไข่หวาน
อันนี้คือบัวลอย
ตักเลย
ไข่หวาน
ไข่หวานเจ้าดัง
อร่อยจริงๆนะ
เสร็จแล้วก็ไปดูอันอื่น
อันนี้เครื่อง ปรับ
หูน่ากินจังเล
ไข่เค็มแบบนัวมาก
ย เสร็จแล้วไปดูต่อ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
นี่มัน
ตือคาโค
ตือคาโค
ตือคาโค ไปกินในรถดีกว่า
อร่อยของทอด แล้วนี่เราไปเดินเล่นที่
แล้วนี่เราไปเดินเล่นที่
วานนิมมาน
วันนิมมาน กันดีกว่า
การสวนแก้วปิดไปแล้วเหลือแค่
บอกแล้วไงว่าอย่าดื่มเยอะ แน่ๆๆครั้งสุดท้ายแล้วนะ2 วันเนี้ย
จะได้สั่งแล้ว
พี่โบ๊ทรับ บทบอเทนเดอร์ค่ะ
ว้าว
นี่ทุกคนกำลังจะโดดไฟกระโดดไฟระวังนะมันอันตราย
โอ้โห
ไปจ่าไปกินมาม่าเอ้ยไปกินไก่ทอด
ไปต่อไก่ทอดเที่ยงคืน ไม่อยากกินแล้ว
บ้าค่ะ อันนี้ปกตินิดหน่อย อันนี้บ้าไปแล้ว อันนี้ก็หนัก อันนี้ผลงาน
กูแค่ขำมากกว่าปกติที่มันขำนิดเดียวมันบอกกูบ้าไอ้ห่าที่มันขำทุกวัน
ตอนนี้เราอยู่ร้านไก่ทอดเที่ยงคืน ตอนกี่โมงอะตอนนี้กี่โมง5 ทุ่มครึ่งไม่หลับไม่นอนตาหาวไม่หลับไม่นอน หัวเราะค่ะ หัวเราะเก่ง
พูดแค่เนี้ย พอจะไป
เหมือนจะยังไม่กลับไปที่ไหนต่ออีกเนาะ โอ้ my god มาม่าฟ้าธานีอีกแล้วชอบขนาดนั้นเลยเหรอ
ว้าวเป็นอะไรที่หาความรู้สึกไม่ได้มาอีกชามหนึ่งแล้ว
เจอแล้วคนที่ชอบป๊าป๊านี่เองแอบยิ้มอะไรนะ
ต้องเอา
เออขอบคุณมากไอ้เหี้ย ตอนซดกะทิสูตรบวกบวกบวก กะทิอร่อยนัวนัว
เพิ่มไข่แดงค่ะ
นี่วันสุดท้ายแล้วนะจะไปไหนกันเช็คเอาท์เหรอ ว้าว
ที่นี่น้องเคยมาไหม
ที่
กัดจริงใจไง
นี่ กะจริงใจหนูเคยมาแล้วค่ะ
เป็นยังไงคะดูซิ
มีของขายเยอะเลย
มีของขายเยอะเลยวู
พี่บอยก็ชอบที่นี่ได้มาเยอะเลย
้ รู้สึกสบายตัวเนี่ยพอได้มาที่นี่
เนี่ยร้านที่น้องเคยซื้อตุ๊กตาแมวไง
ถึงเวลาเดินเข้าไปในช็อป ในซูเปอร์มาร์เก็ตกัน เสร็จแล้วก็ออกมาข้างนอกอีกทีเพื่อซื้อของ เสร็จแล้วเราก็ไปดูกันต่อที่ดู
ของกินด้วยไปดูของกิน
เราไปดูผักผลไม้กันต่อเลยดีกว่า
อืม
ก็วันนี้
มีร้านไอติม
นี่ร้านไอติ
มีร้านไอติม
ม
โอ
นี้
หมามา
่
ก็มันก็เป็นเหยื่อของการตลาด
ซื้อนี้มาน่ากินไหมน้อง
โอ้มามีซื้ออะไรมาไม่รู้น่าอร่อยมากเลย
ตลอดแหละ โอเค เฮ้ยแก้วกาแฟน่ารักอีกแล้ว
ทุกคนกินน่าอร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวลงใหม่ให้ค่ะ
ไปดูบรรยากาศ
ในกัดจริงใจกันครับ
ในกัดจริงใจกันค่ะ
ก่อนปะ อันนี้น่ารักมากเลยน่ารักเลย นี่
ช้อปปิ้งอะไรกันคะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย
ใช่
แต่ดูดีมากเลยป้า
อันเนี้ยไม่ใช่เลย
แต่มันดี เปลี่ยนแนวไหมเปลี่ยนแนว เนี่ยแต่ไปใส่กับกางเกงขายาวที่ป้ามีตอนนี้ได้เลยไอตัวที่เอามาวันนี้
นี่เข้าทางนี้นะกูดกูด ในกูดกูดของสวย
แวะไปซื้อกาแฟใกล้ใกล้ๆโรงแรม ก่อนไปบ้านพี่ฝ้าย
It's kind of life.
มาตลาดอีกแล้วค่ะ
อุ้ยดูดีว่ะ
ไหนดูสิ
แพ็คละครึ่งกิโลครับ ถ้าเราเดินทางอยู่ข้างนอกได้อีก2 วันนะครับพรุ่งนี้กับวันมะรืนโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลย สแกน
นี่ด้วยอันนี้ด้วยไง
210 บาท
อันนี้ยกขึ้นเครื่องได้บอกว่าเอ๋ โอ้โห สุด
อ๋อ
ชาซีลอน เทวสถานนะ ขออนุญาตนะคะ น้องท้อใจเหลือเกิน
นี่คือไฮไลท์เด็ดค่ะ นี่คือร้านที่อร่อยที่สุดในลำพูน กับร้านชื่อว่า กินเฮงก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านของน้าฝ้ายนาต้องค่ะ ไปดูกันเลยว่าจะน่าอร่อยแค่ไหน มาลองชิมกันเร็วๆนะ ฝากร้านนี้ให้ทุกคนมาด้วยนะ ขายดิบขายดีนะคะพี่ น้าฝ้าย คลิปมันนานมาก มันหนูง่วงแล้วหนูขอตัวไปนอนด้วยนะคะ และพรุ่งนี้หนูต้องไปโรงเรียนด้วย อาจจะต้องไปเช้าหน่อย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยนะ มึง พญานาคสวยมากเลยอ่ะ
มาขนาดนี้
ทำตัวหิวเหมือนไม่กินอะไรมา ไป
ไม่มีอะไร ที่เคยฟีลงไว้ Baby จะรู้ไหม เกิดเท่านั้น มันไม่ง่ายอย่างนั้น บอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชาย
坐泰国航空公司。